ที่ไหน
นี่ไงอ้าวสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับวันนี้คอปเตอร์จะมารีวิวโต๊ะสนุกนะครับ นี่เราซื้อมาจากกอบอนเฮาส์นะครับ ราคา 1,990 บาท โต๊ะใหญ่เลยคอปเตอร์อยากเล่นเราไปเล่นที่ไหนไปเล่นที่ไหนลูก เอาสนามหญ้าไป
Two, three, come on!
นี่นะครับอุปกรณ์ในชุดจะมีลูกสนุก แล้วก็มีไม้สนุกให้2อันโต๊ะแบบขาพับได้ครับ แล้วก็มี อันนี้เป็นที่ตั้งลูกขาปรับระดับ แปรงสำหรับแปรงหน้าโต๊ะนะก็มีชอล์กให้2อันนะครับ นี่คอปเตอร์อยากเล่นนี่อันนี้นะครับ พอเรากางขาออกมานี่มีคนมา peekaboo peekaboo เอาเรากางขามานะครับ แล้วก็มันจะมี คานตรงนี้นะครับ ก็เอามาใส่กับไอ้ตัวนี้ตัวนี้ก็คลายน็อตออกมาหน่อยนะแล้วก็เอาคานใส่แล้วก็ขันน็อตยึดให้แน่นทำทั้งหมด4ด้านเลยนะครับ เสร็จแล้ว ขายึดอันนี้ ก็เอาไว้ใส่ด้านล่างนี้ครับไว้ปรับระดับให้มันได้ระดับน้ำนะครับเดี๋ยวใส่ครบ4ด้านแล้วก็ตั้งระดับน้ำกันนะครับ ชุดเขามีชอล์กมาให้ฝนหัวคิวด้วยนะนี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เราตั้งระดับโต๊ะเสร็จแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวตอนนี้เราก็ เอาลูกใส่นะครับเขามีไม้วางลูกมาให้นี่ ปึ๊บโอ้โหนี่นะครับ โน่นคอปเตอร์แทงแล้วแทงสนุกแล้วเดี๋ยวเราจะต้องได้เปลี่ยนสักราชกันเป็นว่าเล่นแน่แล้วเขี่ยลูกเขาลงหลุมมีที่ไหนดูนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวมาลองดูวิธีเล่นในแบบฉบับของคอปเตอร์นะครับนี่คอปเตอร์แทงโชว์เพื่อนหน่อยนี่นะครับ นี่ลงหลุมทุกลูกเห็นไหมเห็นไหม โอ้โหหยิบลงเลยยังไงดียังไงดีนี่ลงหลุมอีกแล้วโอ้โหลงหลุมอีกแล้ว ลงไหมครับลงไหมครับลูกนี้จะลงไหมลงไปแล้วโอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอดไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงมาอีกฝั่งมาอีกฝั่ง นี่นะครับก็สนุกสนานได้ออกกำลังกายกันนะครับ เป็นกิจกรรมในครอบครัวด้วยเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องคอปเตอร์ขี้โม้เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้คอปเตอร์ด้วยนะครับวันนี้คอปเตอร์ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย ตอนนี้เราได้ marker ตั้งลูกแล้วนะครับนี่ อันนี้มันเป็นอะไรนะ เป็นรถเหรออ้าว
เป็นรถถูพื้น
เอานึกว่ามาตั้งลูกสนุกให้ไม่ได้มาตั้งให้เหรอ
เป็นรถถูพื้น
ขอยืมสักลูกได้ไหม ป้าขอยืมสักลูกนะ